ไหนก็ว่า
โอ้สุดๆจริงๆนะครับ
สุดๆวันนี้หมดไปแล้วยกที่หนึ่ง
ยกแรกแค่นั้นเอง
วันนี้เรามีทั้งหมด8ยก
มันก็สอดแจ้งคนละเนาะ
วันนี้ดิฉันจะขอปิดโทรศัพท์เลยเพราะว่าดิฉันเชื่อว่าอีกสักไม่กี่ชั่วโมงจะมีคนโทรตามดิฉันไปกทม ซึ่งดิฉันคิดว่าดิฉันจะ อาจจะอยากอยู่อุบลเพราะว่ารู้สึกว่าอุบล คือ the best
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่
ศรีสะเกษว่าเลิศแล้วอุบลเลิศ
อุบลสุดยอดกว่า
เลิศกว่า
อุบลนี่คือสุดยอดแล้ว แอลก็ดี
อะไร
ขาวด้วย
<laughs> สาวหนูบอกแล้ว
โอ้
อุบลศรีสะเกษแถบนี้มีแต่คนหน้าตาดีๆ ใช่
สุดยอดนะ
สารคาม อยู่สารคามตีนี่
อยู่สารคามดิ หูจักอันนั้นปะ หูจักหมอลำนาหน่อยบ่อยสิไม่ใช่ปะ
เมื่อวานแล้วหนาไงเด้อเดี๋ยวจะไปบอกเล่าเลย
เออ
อ๋อพรุ่งนี้มีใครจะตามไปให้กำลังใจแอนไหมคะ
โอ้
หมอชิด ไปไหมไปนะไปนะนะคะขอบคุณทุกกำลังใจว่าวันนี้ทุกคนน่ารักมากเดี๋ยวแอนขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวช่วงนี้ให้พี่ก๊อฟสานต่ออีกสักประมาณ
ครับผม สุดยอดสุด อ่ะ เดี๋ยวน้องแอนพักสักครู่แล้วกันนะครับ
30 ผลงานเพลงค่ะ
เยอะไปเอาน้อยๆพอ